สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งและโค้ชพิรัตน์เนี่ยนะครับ จากช่องเภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะฮะ จะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าถ้าเรามีเลือดกรุ๊ปต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะกินอาหารหรือไม่กินอาหารประเภทไหนกันบ้างนะครับ เรามาดูกัน เราเริ่มจากเกี่ยวกับถ้าเราเลือดกรุ๊ป O ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เป็นเลือดกรุ๊ป O กันนะครับ เราควรจะเลือกกินอะไรไม่ควรกินอะไรนะครับ พี่โหน่งเองก็เป็นคนเลือดกรุ๊ป O นะฮะสิ่งที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็คือลักษณะของคนเลือดกรุ๊ป O ก่อนนะครับคนเลือดกรุ๊ป O ก็จะมีลักษณะก็คือหนึ่งกระเพาะเนี่ยนะครับมีกรดค่อนข้างจะสูง นะครับอันดับที่สองเนี่ยนะครับคนที่เป็นเลือดกรุ๊ป O เรียกว่าระบบการเผาผลาญร่างกายต่ำนะครับเพราะงั้นกินไม่เยอะก็จะอ้วนได้ง่าย อันนี้คือคือต้องระมัดระวังและอันที่สามก็คือมีปัญหาเรื่องระบบการทำงานของไทรอยด์แต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะครับการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยนะครับอาจจะทำงานไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นี่คือเบื้องต้นนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำว่าอาหารอะไรบ้างที่เราควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่เป็นเลือดกรุ๊ป O อันดับแรกเลยนะครับที่แนะนำอย่างยิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือหนึ่งแคลอรี่สูงนะครับไขมันสูงเนื่องจากเราเผาผลาญไม่ดีใช่ไหมครับแล้วเราก็มีกรดเยอะนะครับเครื่องดื่มที่กระตุ้นทำให้เกิดกรด เช่นของเปรี้ยวนะฮะต้องหลีกเลี่ยงของเปรี้ยวละนะครับเพราะกรดเราสูงอยู่แล้ว น้ำส้มสายชูนะครับน้ำจิ้มต่างๆต้องลดปริมาณลงนะครับหรือพวกแอลกอฮอล์นะครับซึ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้กรดหลั่งมากขึ้นนะครับหรือกาแฟหรือชาซึ่งมีคาเฟอีนกระตุ้นทำให้เกิดกรดหลั่งอันนี้เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณลงนะครับหรือน้ำอัดลมเราก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีเลือดกรุ๊ป O นะครับรวมทั้งนมทั้งหลายนะครับหรือผลิตภัณฑ์จากนมเนยต่างๆเราก็พยายามจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับเพราะนมเนยจะทำให้เราอ้วนง่ายขึ้นเพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับระบบการเผาผลาญไม่ค่อยดีอยู่แล้วและนมเนยมีแคลอรี่สูงนะครับรวมทั้งขนมปังที่ทำมาจากแป้งสาลีนะครับเราแนะนำให้พยายามหลีกเลี่ยงนะครับและผักอีกตัวหนึ่งที่ไม่แนะนำให้ทานเนี่ยนะครับก็คือกะหล่ำปีแบบดิบนะถ้าสุกก็โอเคนะครับถ้าไปปรุงร้อนแล้วไม่มีปัญหานะครับเพราะกะหล่ำปีดิบนะครับก็จะมีปัญหาต่อการทำงานของระบบไทรอยด์ได้ อันนี้คือเบื้องต้นนะฮะ สิ่งที่อยากแนะนำเลยนะครับที่สามารถกินได้สำหรับคนที่เป็นเลือดกรุ๊ป O เนี่ยนะครับก็คือเนื้อสัตว์เนื่องจากสภาวะการย่อยอาหารดีเพราะกรดในกระเพาะเราดีใช่ไหมฮะเนื้อสัตว์กินได้เลยเต็มที่นะครับแต่แนะนำนะครับควรเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อขาวก็จะดีกว่าเนื้อแดงแน่นอนเราเคยพูดกันไปแล้วนะครับ และสิ่งที่อยากจะแนะนำอีกเนี่ยนะครับก็คือเนื้อปลา นะครับเพราะเราอยากให้คนเนี่ยนะครับที่เป็นเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยทานอาหารทะเลเพื่อจะมีเสริมไอโอดีนต่างๆเข้าไปเสริมได้นะครับทำให้ระบบการทำงานของไทรอยด์เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพดี นะครับแล้วก็ทานผักผลไม้อันนี้คือแนะนำทุกอย่างเลยนะฮะที่อยากจะแนะนำนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเบอร์รี่นะครับอันนี้คือตัวอย่างอาหารที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็นเลือดกรุ๊ป O นะครับลองปฏิบัติตามดูนะฮะว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพของเราเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่กดติดตามนะครับช่องเภสัชพี่โหน่งนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์มาโดยตลอดนะครับและถ้าเกิดใครสนใจที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินไขมันในเลือดสูงน้ำหนักเยอะเกินไปอยากจะลดน้ำหนักแล้วลดไม่ได้เลยนะครับทักมาได้เลยนะครับโดย add ไลน์เนี่ยนะครับ แอท ฟิตไนน์ นะฮะหรือว่า ฟิต แล้วก็เลขเก้านะครับติดกันแล้วก็ทักมาปรึกษาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ